สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสาธิตวิธีการทำปลาแดดเดียวค่ะ
โดยเราจะใช้ปลาดุกที่เราเลี้ยงเองครับ
วัตถุดิบวันนี้ จะมีน้ำตาล เกลือ ก็ใบหม่อนครับผม
ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาชำแหละปลาดุกของพวกเรากันนะครับ
ดำเนินการตัดหัว ก่อน นะคะ ตัดหัวปลาออกจาก ปลานะคะ เอาหัว แยกไว้แล้วก็ ผ่าด้านหลังโดยการเอียงปลา ไปฝั่งที่ตัวเองถนัดแล้วกรีดจากด้านหัวลงมาด้าน หางของปลานะคะ ในขั้นตอนนี้ค่อนข้างอันตราย เพราะฉะนั้นในการดำเนินการเราจำเป็นจะต้อง ใช้ความระมัดระวังในการดำเนินงานนะคะ เมื่อเรากรีดด้านหลังแล้วก็ผ่าตัวปลาให้แบ่งไปออกจากกันได้แล้ว เราก็จะนำไส้ นะคะ ไส้ของเขาออก ค่ะ อันนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อย1ตัวทำอย่างนี้จน หมดปลาที่เราจะดำเนินการทำนะคะ นี่คือการชำแหละปลา ที่ถูกต้องค่ะ
เมื่อเราชำแหละปลาเรียบร้อยแล้ว เราจะนำปลาที่ได้ไปล้างทำความสะอาด ในส่วนของขั้นตอนการเตรียมการหมักนะคะ เราจะนำใบหม่อนสด มาหั่นแล้วนำไปตำพอบุบค่ะ
ซึ่งใบหม่อนนี้ สามารถใส่ได้มากตามความต้องการมากน้อยตามความต้องการค่ะ
หลังจากที่เราแล่ปลาเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำปลาไปชั่งน้ำหนัก แล้วก็นำมาคลุกกับน้ำตาล เกลือ แล้วก็ใบหม่อนตามสัดส่วนครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าปลากับเครื่องปรุงเสร็จแล้ว เราจะนำปลาใส่ถุงหรือว่าภาชนะอื่น เพื่อนำไปแช่ตู้เย็นเป็นเวลา1คืนครับ หลังจากที่เราหมักปลาทิ้งไว้ตู้เย็นเมื่อวานนะครับ วันนี้เราก็จะนำ เอามาล้างเอาใบหม่อน แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆออกนะครับ ก่อนที่จะนำไปตากแดดครับ
เมื่อเรานำปลามาล้างเครื่องปรุงออกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำปลามาตาก 3-4 ชั่วโมง แล้วมาพลิกกลับ อีกด้านหนึ่งของตัวปลา แล้วเราก็จะตากปลาอีก 3-4 ชั่วโมง แล้วเราก็จะได้ปลาแดดเดียวค่ะ